อ่า ก็เห็นเคยดูใน ยูทูบ ปี ที่ดูเนี่ยเหมือนว่าเวอร์
นี่วิธีทำแทงหยวกกล้วย
ก็อยู่ในซอย
จริงๆสี่ตัวนี้ไม่ได้สักตัวเลย
ถูกใจ
ที่มันตายนั่นไงตายไอ้นั่นไงสี่สิบสององศาอะไร
ตายอะไร
ตายขึ้นไปสี่สิบห้าองศามั้งดูข่าวเมื่อสองวันนี้ ไอ้ไทยรัฐตัวใหม่อะวีโก้ตัวใหม่มันเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร วีโร่วีอะไรมันนะ
อ๋อ วีโร่ ที่ห่อบนภูเขาอะนะ
ลูกศรขึ้นอันนี้นะ เพื่อตอนนี้มันไม่เหี่ยวใช่ไหมมันเหี่ยวแต่เพราะว่าปลายหวี
อ่าปลายหวีเหี่ยว
คือมันจะไม่เหี่ยว
ขึ้นลาย ตอนนี้เป็นขั้นตอนลงสีแล้ว นี่แทงดอกนะฮะเดี๋ยวจะประกอบ
ตัดข้างล่างให้อะข้างบน ไอ้นี้ไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตาแล้วฟัน
แกมาบอกทีหลังเนี่ย
อ้าว
เอามีดขึ้นไปเลย มีดขึ้นไปเล่ม
พี่อีทแล้วมันไปอยู่นู่นไม่กลับมาเลยเหรอไอ้อะไรนะ
กลับมาแล้ว
ไอ้ ไอ้อะไรอ่ะพิษณุโลก
อยู่นี่แล้ว อยู่ไอ้อะไรวะ
พิษณุโลกไม่ใช่เหรอ
ฟุตบอล
คูบอลคูบอล
อ้าวย้ายอีกแล้ว
ย้ายแล้ว
คูบอลมันชลบุรีนี่เองนะ
เฮ้ยคูบอลนี่ของสามวา
มาทำงานแทนพี่ชาย
คูบอลหรือหุบออนมันหุบบอลนี่เหรอไอ้ที่มีไก่อะไก่ย่างหุบบอลเนี่ย ทางนี้ไงเรา ทางชลบุรีทางบ้านบึงอ่ะ เขาไม่ได้อยู่นี่เขาอยู่
คูบอล
วัด
โอ้ต้องกี่เที่ยวนั่นไง
วัดนี้พอดีกับ
ทรัพย์สินไง
เสา
วัดมอนอ่ะวัดมอน
พญาสุเรนน่ะตาดอมเวลาออกอ่ะ
<laughs> ลองเรียกรองเท้ามึงอ่ะ
แจกก็ไม่เหมือนกัน
กำลังประกอบฮะประกอบ
น้องบีบดิน้อง น้องบีบดิ
เป็นนกยุงฮะ ข้างล่างมีผู้สอง เป้าชันสองอัน เป็นด้านบน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน กลางแถว
ไม่เอาไม่เอากินหมดแล้วนะ